สวัสดีค่ะพ่อเรื่อ
สวัสดีค่ะพ่อ
คร
ง
ับสวัสดีครับ
เลี้ยง
มาหลายรอบแล้วดิ FC บอกว่าไปตามพ่อเรื่องแน่ว่าซั่นไปตามจังได้ผู้หนึ่งอยู่โรงพยาบาลพุ่น
ตาม นอนโรงพยาบาล ขึ้นหอดหมอ
<laughs> คือหน่วยผู้สาวพยาบาล
อืม
พ่อเรื่องคือหน่วยพยาบาลเนี่ยโอ้ยลืมเอาอันเก่ามา FC ก็ได้เบิ่งอยู่ดอกเนาะเอาเหลี่ยมใหม่มาลืมข้าว ฝันไปบอกคือว่าฝันดีแท้
ฝันอยู่ดิ ฝันมือนั่นฝันเทียที่แรกมันฝันต่อไกลกันไป
มาหอดปุ๊บถามฝันเลยดิ
เออ ฝัน
เพื่อได้ถามเดี๋ยวเพื่อได้ถามอาการอยู่ว่าไข้ไป
เออไข้แล้วล่ะ
บอก
มันตันกระลุ่งแล้ว
โอ้ลงแล้วน้ำตาลขึ้นเมื่อเท่าใดก็
500
ห่วย 500เอามาเป็นเนาะโอ้ยเกือบช็อกตัวน่ะพ่อ
ป้า 500ที่น้ำตาล
เออ
500 พุ่นเนาะ
ขึ้น
เขาไปฉีดยาฉีดนั่นให้มันลง
พวก
จ้า
นอนโรงพยาบาลขึ้นยังบอกว่า
นอนคืนหนึ่ง
ไข้ตัวเมื่อนั้นเป็นยังไงวิน
วิ่นตาไล่ขึ้นสีลม
จ้า
เอาจังว่าอยู่เอานัดกัน บอกว่ามื้อเช้าออกมาเด้อออกมาเอามาเอิ้นเห็นแต่น้องกีตาร์กับน้องดีโดอยู่นี่
<laughs>
ถามมันก็บ่ปากมันบ่เว้านำ บัดนี้ก็มาเข้าเรื่องนะพ่อเนาะ
อืม
จ้ะฝันแล้วว่าติ
ฝัน ที่แรกขึ้นนั่น ฝันว่าเขาขางัว เขาผันเอาเนื้อเอาเมือเอาแตะหนังกับ หัวกับโค้งมันมาให้
อืม
แกมาให้โอ้กูว่าเอาหนังมันซัวสันกูเอาตะลูขางมันพ่อไปย่างแล้วสนุกว่า
จ้ะ
ได้ตัดเอาตะลูขางมัน
อืม
ไปแล้วผลมีตำรวจทหารตำรวจด้วยวันนัดทางคือแม่มึงหันนี่ว่าสัน
ค่ะ
ตำรวจเกิดตรวจพ่อตำรวจ ตรวจกับขี่ถ้าเรียงแค่นี้แหละแต่ถอดพ่วงออก
กอดพ่วงออก
ซาเล้งคันนี้
สั้นถ้าเรียงแค่นี้แหละ ถอดพ่วงออก
กอดพ่วงออก
ขี่แล่นมาสั่นรถตำรวจก็ไล่ด้วยวัน
อืม
ไล่ไป เขาเอาปืน ไฟฟ้าแม่งยิงนะ
จ้า
ยิงข้างหลัง
ถือบ่บัดนี้
ถือกันตัวใส่ข้างหลังจนรถล่มเนาะ
ว้า ย
รถล่มท่วนลงนั่งท้ายมือนี่
ถอดพ่วงออกแม่นแล้วแล้วเด้อบาทนี่ทะเบียนรถ1กน5069
งาน
รถล้มลงถือยิ่งพร้อม
ถือยิ่งถือใส่กับมือพร้อม
เขียนทะเบียนนะ
ตำรวจก็ได้จับใส่กับมือกึ๊บรถ อันตำรวจว่าเป็นหยังคือ บอกหยุดคือว่าหยุดว่าซั่น
อ่า
ว่ามีของผิดกฎหมายบ่มีหยังว่าซั่น บ่มีก็ไปคุยกันลงฟังจับใส่กับมือได้บานหนวด
วันนี้นะติว่าวันนึงผู้เรื่องกับฟันมาถือจับเด้
ถือจับไปกับเงิน
เนาะ แม่น
ก็ได้ถือ7117
เนาะโอ้ยอันที่ว่าตำรวจมาจับอ่ะน่ะที่ว่าคุณ
เลขล่าง เลขล่าง
เอาเงินมาโชว์หลายน่ะเนาะโอ
เลขล่าง้ตัวเดียว1771เนี่ย
วันนี้ถืออีกกันฟันว่าตำรวจจับอีกแล้วนี่
อันนี้จับใส่กับมือพร้อมบัน
จ้า
เขียนไปทะเบียน FC เหมือนกัน ยังสิมาอยู่ในนี่บ่มันนึงก็ออก3โตเด้บางนึงหั่น
เฮ้ย
เนี่ย906 609นี่
มันรถลมทั้งหาศูนย์ย่านแม่นหาศูนย์หลังหรือมันแข้งทั้งซ้าย
นั่
โอ
แม่รถ
นนั่นนั่นมาตรงกันกับ
้
อีกแล้ว
ตรงกันกับใจบุญอีกละ
ตึกแล้วเฮาบาดนี้พอเรื่องเฮา
ถูกใจใจบุญมันวะ
รถมันแข้งทั้งอัน นั่นเนี่ย
แต่50นี่แม่นบ่
แข้งหาศูนย์ทับหาทั้งหาศูนย์มันสีลงรถลมซ้ายเลย
โอ้แข้งลงมาจะเป็นลังนี่บ่พ่อ ลงมาเนาะ
อืมอันตะแคงข้างนี่ไหม
กับ
แต่แข้งข้างขวานี่มันที่เป็น69
อืมแต่นี่ตะแคงข้าง
อันแค่ข้าง
แข้งข้างซ้ายมัน
ซ้าย
50
เป็น 50นั่นนี่นั่นนี่มันเมืองเตียง
เป็น 50 แมน
ก็นึงมันออกแล้วนี่069นี่
เออบัดนี้มันเหลือ50
ออก 56ก็คือกัน
อืมบ่แน่อย่าผ่านเนาะ
หวยเลขเสื้ออนวินนั่นนี่แหล้วงวดนั้นก็ยังออก3งวดติดเนาะเลขปูมาขี่ปูมาบ่บัดนี้พ่อ
นะ
ปูเฮามาบ่
ปูเตีย
จ้ะ
ตามือนั่นจำฟันเอียงมือที่หลัง
ฝันตองวันน่ะ
เอียงวะ ลืมเกินนี่
พ่อฝันว่าเขามาหนึ่งเขาไหมจ้ะ
โอ้
มันหนึ่งเข่าเต็มล้านโพ
เขามาขึ้นเขาเต็มเนินเลยเนาะ
จ้ะ
แต่ว่ายังบ่ได้ตัวเลข
ว่าท่านในตัวเลขแน่น
จ้ะ
แต่ว่ามีคนมาหนึ่งเข่าเต็มอยู่ทั้งผู้หญิงผู้ชาย
มือนั่นกับฝัน เที่ยสองนี่ฝันในขี่รถนี่
จ้ะ
ค่ะอันนี้ฝันขึ้นวันพระบ่พ่อหรือก่อนวันพระ
ขึ้นวันพระโอ้บ่แม่น
อ๋อ
ก่อนวันพระ
ก่อนวันพระเป็นขึ้นวันโกนเนาะพ่อเนาะ
จ้ะ
แม่นเพราะว่าวันพระไปเข้าโรงพยาบาล
โอ้แม่นแม่นแล้วน้อง
ค่ะ
กีตาร์เอานี้
กีตาร์อย่ามาเฮ็ดขากล้องแม่
มาสิมาสิเอาน้ำแข็งให้เร็ว
<laughs> น้องกีตาร์ฮ้อนค่ะวน
อ่ะ
พ่อเรื่องพ่อให้พ่อเรื่องเอาน้ำแข็งให้กิน น้องกีตาร์นี่ก็คือสุนัขของพ่อเรืองนะคะ
นั่นน่ะเรียกมัน ฟัดก็ได้ขี่ถอดพ่วงออกขี่ไว้รถกันแน่นอ๋อรถคือแลนคุณแลนพ้ยแต่ว่าสัตว์
เอาพ่วงออก
ถอดพ่วงออกเรียบร้อย
มากจักคนแห่ยังขับทางอยู่
จ้ะโอ
ก็ตำรวจที่ไรท่านนี่เขายิงนี่วัน
้
ยิงเขาข้างหลัง เป็นปืนไฟฟ้า
จ้ะ
ปืนอัน ว่าอัน
ปืนปากกาปืนไฟฟ้านี่บ่พ่อ
ปืนไฟฟ้าคือปืนนี่ดิมันสิเป็นแสงใส่คนนะเติบเติบแล้วมันสิซัดหน้าปืนซัดคนจังซี่นะ
อ๋อแต่ว่าบ่ดังมาหยังน่ะ เออ ค่ะ
จ้ะ
ล่มลงบัดนี้รถ
กระล่มห่างแล้วซ้ายลง ตำรวจมาแล่นมากมาจับใส่กับมือกึบกับเปิด
จ้ะ
ถูกจับเรียบร้อย
ถือจับเรียบร้อย
แม่นแล้วล่ะเด้อบาดนี้ ก็เลยเอาตีเป็นเลขรถนี่แม่นบ่พ่อ
เอาเรียกรถกันเรียกปูมันบ่ได้ฝันเหมือนมือวันพระวันน่ะ
เฮาก็จับออกก็มี50นี่เนาะ
เพราะว่าเขาโรงพยาบาลปูเพิ่นกับ บ่นั่น
ไปบ่ได้ดิเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าเบิ่งมือแรงก่อนมานอนนี่
ค่ะ
อาจสิฝัน
เพราะว่ามื้อนั้นออกจากโรงพยาบาลไปนอนบ้าน
ไปนอนบ้าน
อ๋อ
บ่ได้มานอนนี่
ว่ามีคนอยู่นำเนาะพ่อเนาะ
แม่น
จับออกบ่นี่5069จับออกแล้วเนาะ
เอาให้แต่เพิ่นเบิ่งซื่อๆให้เพิ่นจับเอา
บ่
เนาะ
เขียน เนาะเอาสิแล้วเนาะ
ค่ะ
1กนนี่ก็อย่าลืมเด้อ150เมื่อไหร่ก็159เนาะพ่อเนาะ1กนเนี่ยวนเวียนอยู่ในนี่ล่ะเอา คันฝันดีปานนี้
เงินมาหันก็ออกเงี้ย906น่ะ
ห่วย แม่นค่ะแต่งวดนั้นหนูฝันว่าหนูถูกยิง2นัดนี่มันถือเลข2ตัวเนาะ อันนี้เป็นเรื่องถูกยิง
สาม
3นัดเออตายบัดนี้ล่ะ สิซื้อวินในนี่ล่ะหนูบัดนี้มื้อแลงเดี๋ยวไปเสี่ยงมึงก่อน
เขียน
ปู่พุ่มสิให้โชคให้หมานบ่ปู่เอ้ย
เขียนแยกเสียงหนึ่ง
เนาะ ก็มี50กับ69แล้วก็51ซั่นตัว
อืม
19ไปจังซี่ซั่นตัว
อืม
วินเอาแน่นี่แล้ว
ให้ FC ไปบินเอาเนาะ
เอาพ่อโทษด้วยเฮา นี่อันนี้เลขพ่อเรืองภูมิกกโพ พ่อเรื่องกับเว้าความฝันนี่แล้วหนูบ่เว้าดอก
นี่นะอันมือแรงนี่อาจปูเพิ่นสิมาหาอีกอยู่
ค่ะ
เพราะว่าที่ได้นอนหน้า
แคปหน้าจอไว้ค่ะ
มื้อวานไปนอนพุ่นนอนในบ้าน
เมื่อวานออกหลังจากออกโรงพยาบาลเราก็เลยลวงไปนอนพุ่นเนาะ
งาน
แต่ว่าก็บ่วินขึ้นแม่นบ่พ่อ
บ่ใกล้แล้ว
ปกติเราก็เลยกลับมานอนพี่คือเก่าเนาะ
แม่น
ไปไกลก็บ่ได้ก็บ่มีคนเกลี่ยไกล
ใกล้เกี่ยมาแล้ว
ไกลแล้วบ่ได้กินข้าวมื้อหนึ่งสองมื้อพุ่นตัวนั้น เอานี่ค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้นะคะเลขทะเบียนพอเรื่องนะคะพอเรื่องก็ได้บอกความฝันให้ฟังเมื่อกี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกระจับเอาวินเอาแน่นี่ล่ะงวดเมื่อกี้นี่ก็ออก3ตัวโตเด้อค่ะเบิ่งดีๆขนาดยังบ่ได้แต่ว่าพอเรื่องก็บอกคล้ายๆอยู่ว่าคือจัง ฝันเห็นรถพ่วงอยู่จังซี่ล่ะแต่ว่าเฮาก็เลยบ่เอามาเว้าเนาะพ่อเนาะเฮาก็เลยบอกว่าเฮาเอาแต่เลขที่ปู่มาให้เนาะที่บอกว่า17อยู่ล่าง18ยิ่งขึ้นบนน่ะเนาะ
แม่น
โอ้ถ้ามันออก18วันนึงหนูได้บ่น้อยแล้ว แต่17ก็ได้คือกันอยู่ แต่มัก10 18มากกว่า
17 71เลขตัวเดียวเนาะ
ค่ะเพราะว่าหนูว่า17มันออกแล้วยามันบ่ออกอีกจังซี่นะพ่อ แต่ก็เป็นไปได้ทุกอย่างเนาะ ตอนนี้ปู พุ่มกกพ่อกลับมาแล้วค่ะมาทวงบัลลังก์คืนให้แม่แม่ FC แล้วนะ ปันได้สิไปตามเนาะว่าสันโทษแล้วโทษอีกโทษแล้วโทษอีกพอ FC นะ ไปตามเพราะเรื่องไอ้นี่แอดแอดแอดโทษต่ำนั่นต่ำหลายสองเนาะทีมงานบุญพารวยก็ได้
เห็นบ่หันปู่ก็ยังว่าอัน17
เอา
17 71 17อยู่ล่างเรื่องยังว่าอยู่เนี่ย
เนาะ
อยู่ลุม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 ก็ยังว่า
17ลงล่างเรื่องวางสิเนาะโอ้ยเลขหางเดียวหนึ่งบ่กลับก็จักสิว่าจังไดแล้วเนาะ
เรียกค้างเดียวตัว
แต่ล่างนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วเด้เนาะพ่อ
บอกล่างตัวเดียวเลย
บอกว่าเอาล่างเอาล่างเนาะบ่ต้องขึ้นบนพุ่นตัว สุดยอดเลยงวดนี้เอาให้อีกเด้อค่ะปู่
เอามาให้คักๆคืองวด
ปังๆเลยค่ะ
แรงสิขอเพิ่นอยู่ดอกแรง
17 นะ 71
ใครคนกลับมามองนี่จอดรถคือเก่าเด้อปู่ เนาะกีตาร์ เอา ความฝันกับถามบ่เรื่องแล้วก็ต้องรอเบิ่งอีกมื้อแลงว่าบ่เรื่องสิฝันจังไหนเนาะค่ะเดี๋ยวจะมาติดตามให้ ต่อไปสิมีคลิปพ่อเรื่องบัดนี้ต่อไปมื้อละ3คลิปกับพ่อจักบัดนี้สิคือตอนที่ตะกี้
<laughs>
ซีรีส์ภูมิกกโพเนาะค่ะ
ค่ะ
ต่อไปเริ่มละเริ่มมาเป็นเช้าเป็นแลงต่อไปก็จะมีเช้าเที่ยงแลงที่บัดนี้เป็นตอนเป็นตอนไปได้บัดนี้ค่ะเอาคลิปนี้ก็รบกวนเพราะเรื่องซ้ำนี้ค่ะ
เอาอันว่าพื้นฝันบางเว้นเนี่ยมานอนอยู่
เอาเนาะ
เอ้า
เหงาโพด
ฝันกลางวันอีกเอาฝัน
ฟันวางไหนพ่อเว้า
ฮะ
ว่าจังไหน
แม่พ่อ
ฝันกลางวัน
ค่ะ
ฝันว่าคือยังไปหน้าทงเก่าเถ่าแม่
นั่น
ไปเป็นน้ำสางบักไง
ค่ะ
ลงไปอาบน้ำในน้ำสางไหม
ค่ะ
ค่ะ
ตักโทนใส่โทนใส่โทนใส่เจ้าของน้ำ
น้ำ
เออ
หนึ่งแล้ว
ว่าแล้วมันตะเกามันเป็นศูนย์นี่สาง
เออเนาะมันเป็นกลมๆเนาะศูนย์มันก็อยู่ในหาศูนย์นั่นอยู่นี่พ่อ
อืม เออ กะผู้ลงอาบกับพ่อใต้กับ
หาคือเก่า
หาศูนย์คือเก่า
นั่นเข้ากันแล้ว
โอ้เข้ากันแล้วตรงกันกับ
เออ
ฟันไปสึก
เลขรถเนาะ
ได้อาบน้ำฟันกลางเว้นนี่ก็คิวอยู่เด้อ
เออก็นอนอยู่เหงาโพดนะมื่น
มองมานอนอยู่นี่นอนน้ำปู
ค่ะ
นี่
เฮานี่เนาะ
นอนอยู่ตรงเงา
จ้ะ
ก็เลยฝันว่าในลงอาบน้ำในสาง
จ้ะ
มื้อนี้กับแก่ก็มาเผิงก็มา
ไหน
งวดนั้นเฮาอยู่น่ะมีทั้งกับแก่ทั้งเผิงเนาะพ่อเนาะเด็กเขาว่าซั่นเนาะ
อืม
งวดนี้ก็
สงสัยบริวารปู่กลับมาแล้วนี่ปู่เราไปรักษาตัวแล้วหายแล้วเออเราไปรักษาคนป่วยแล้วกลับมาแล้วนี่ เพราะลูกหลานเราเจ็บป่วย
ว่ามี ว่าทั้งมีทั้งตับแก่มีทั้งงูนะมาเนาะ
ค่ะ เอ้า กล้องมาด้วยมีหยังถามบ่เรื่องมาค่ะเนี่ย
ก็บ่มีละค่ะใบให้พอเลี้ยงฝัน
บ่มีจักเทื่อเนาะค่ะเนาะ
บอกว่าให้พอเลี้ยงฝันแล้วยังจะมาอันเอาให้ FC ดูอีกเป็น อีกคลิป
ค่ะ
อืม
ช็อตเด็ดเนาะคลิปฝัน
เอาคลิปนี้เราก็เอารบกวนบ่
อ่า
ค่ะ
เรื่องซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจะได้ไปตามต่ออันดวงหน้าเพิ่นไม่ไล่เพิ่นมาส่ง
เนาะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณบ่เรื่องหลายๆค่ะ
คร
ค่ะขอบั
เดี๋ยว
บสวัสดีครับ
คุณค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ